ตัวผลิตภัณฑ์นี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากโครงการที่ได้รับทุนวิจัยจากทางสกวค่ะ ก็คือมีแนวคิดมาจากทางบริษัทไทยวาสนาดีจำกัดค่ะ คือผู้ประกอบการอยากจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีความสะดวกกับการดำเนินชีวิตผลิตภัณฑ์นะคะ จะประกอบไปด้วยผักและผลไม้มากกว่า สิบ ชนิดค่ะ ผ่านการทำแห้งแบบแช่แข็ง ซึ่งเป็นกระบวนการที่รักษาคุณค่าทางโภชนาการและสารสำคัญต่างๆ ของผลิตภัณฑ์ไว้ได้ใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์สดค่ะ ผักผลไม้เหล่านี้มันจะอุดมไปด้วยพวกแร่ธาตุวิตามินต่างๆ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะนำแก้วมังกร สับปะรด สวรสค่ะ แล้วก็จะมีพวกน้ำมะนาว แล้วก็จะมีผักใบเขียวอื่นๆนะคะ อย่าง watercress ผักกาดหอม แล้วก็ยังจะมีหัวหอมขึ้นช่ายมาบดรวมกันให้เป็นเหมือนน้ำผักผลไม้ทั่วไปอะค่ะ แล้วก็นำไปทำแห้งแบบแช่เยือกแข็ง แล้วก็พอทำแห้งออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นลักษณะของแห้งเลย แล้วก็เราจะนำไปบดให้มันเป็นผง เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถนำไปชงน้ำดื่มรับประทานได้ง่ายขึ้นค่ะ สามารถเก็บรักษาได้ที่อุณหภูมิห้องได้นานกว่า หก เดือนเลยค่ะ ก็ในปัจจุบันนะคะที่เรากำลังเผชิญกับวิกฤต COVID-19 นะคะ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะกักตัวตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็อาจจะเข้าถึงตัวอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยได้ยากมาก ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ พยายามรับประทานอาหารที่ครบห้าหมู่ค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ คือตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็จะช่วยส่งเสริมในการรับประทานผักผลไม้ต่อวันได้มากขึ้น เพราะหนึ่งซองเนี่ยจะสามารถแทนผักผลไม้เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อย กรัมเลยค่ะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ต้านกับเชื้อไวรัสได้ค่ะ